สวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะมาสอนวิธี mix เสียงนะครับจากที่เป็นแบบนี้นะ
ที่บอกว่าชอบนั้นไม่เคยจะแกล้งกันเธอนั้นคงคิดว่าฉันนั้นแสร้งทำจากเธอไป today I go แต่ทำไมตอบฉันรู้สึกว่าแซ่จังเซฟไปไว้อยู่ในแก้ว
นี่ครับก็จะมาสอน mix นะครับ อย่างแรกนะ Auto-Tune ให้เราดูว่าเพลงนี้มันเป็นคีย์อะไร อ๋ออันนี้น่าจะเป็น C minor ก็ใส่ Auto-Tune ไปเลย ตัวนี้ นี่นะ ให้เราลองปรับสุดไปก่อนแล้วก็มาฟังเสียง
ที่บอกว่าชอบนั้นไม่เคยจะแกล้งกันเธอนั้นคงคิดว่าฉันนั้นแสร้งทำจากเธอไป today I go แต่ทำไมตอบฉันรู้สึกว่าแซ่จังเซฟไปไว้อยู่ในแก้วทำยังไงคงไม่แคล้วรู้ตัวอีกทีหัวใจก็เพ้อถึงที่บอกว่าชอบ ที่บอกว่าชอบนั้นไม่เคยจะแกล้งกันเธอนั้นคงคิดว่าฉันนั้นแสร้งทำจากเธอไป today
แล้วก็ปรับแล้วก็ฟังไปเรื่อยนะว่าประมาณไหนเข้ากับเรา
ที่บอกว่าชอบนั้นไม่เคยจะแกล้งกันเธอนั้นคงคิดว่าฉันนั้นแสร้งทำจากเธอไป
แล้วก็มาที่ EQ ต่อ ย่านนี้นะ เราจะปรับนี่ แล้วก็นี่นะครับ แล้วก็ปรับมาใกล้ๆเลข2เลย
ที่บอกว่าชอบนั้นไม่เคยจะแกล้งกันเธอนั้นคงคิดว่าฉันนั้นแสร้งทำ
พอได้ประมาณนี้แล้วเราก็ปรับย่านนี้ต่อนะ หาย่านที่แบบเสียงมันไม่ดีอ่ะ เนี่ยปรับวิธีเช็คก็ปรับทำตามผมเลยนะ
ที่บอกว่าชอบนั้นไม่เคยจะแกล้งกันเธอนั้นคงคิดว่าฉันนั้นแสร้งทำจากเธอไป today I go แต่ทำ
อันนี้เราต้องทำแบบ ทำตามของตัวเองนะครับ ทำตามผมไม่ได้เพราะว่าไมค์แต่ละคนเสียงแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
ที่บอกว่าชอบนั้นไม่เคยจะแกล้งกันเธอนั้นคงคิดว่าฉันนั้นแสร้งทำจากเธอไป today I go แต่ทำไมตอบฉันรู้สึกว่าแซ่จังเซฟไปไว้อยู่ในแก้วทำยังไงคงไม่แคล้วรู้ตัวอีกทีหัวใจก็เพ้อถึงเธอซะแล้วที่บอกว่าชอบนั้นไม่เคยจะแกล้งกันเธอนั้นคงคิดว่าฉันนั้นแสร้งทำจากเธอไป today I go แต่ทำไมตอบฉันรู้สึกว่าแซ่จังเซฟไปไว้อยู่ในแก้วทำยังไงคงไม่แคล้ว
นี่นะครับผมก็จะเอาออกประมาณนี้ แล้วก็จะมาเพิ่ม อันนี้นะครับ
ที่บอกว่าชอบ
ค่าเนี่ย
ที่บอกว่าชอบนั้นไม่เคย
เสียงแสบๆหน่อย แล้วก็เพิ่มประมาณนี้ แล้วก็เลข6
ที่บอกว่า
ก็ปรับดูนะครับ
ที่บอกว่าชอบนั้นไม่เคยจะแกล้งกันเธอนั้นคงคิดว่าฉันนั้นแสร้งทำจากเธอไป today I go แต่ทำไมตอบฉันรู้สึกว่าแซ่จังเซฟไปไว้อยู่ในแก้วทำยังไงคงไม่แคล้วรู้ตัวอีกทีหัวใจก็เพ้อถึงเธอซะแล้ว
นี่ครับ พอได้นี้เสร็จก็ มาที่ คอมเพรสเซอร์ต่อนะครับ แล้วก็ปรับ อันนี้เป็นวินเทจ
ที่บอกว่าชอบ
อันนี้ปรับตามเสียงของเราเลยนะ แต่ผมจะให้เป็นประมาณนี้
ที่บอกว่าชอบนั้นไม่เคยจะแกล้งกันเธอนั้นคงคิดว่าฉันนั้นแสร้งทำจากเธอไป today I go แต่ทำไมตอบฉันรู้สึกว่าแซ่จังเซฟไปไว้อยู่ในแก้วทำยังไงคงไม่แคล้วรู้ตัวอีกทีหัวใจก็เพ้อถึงเธอซะแล้ว
นี่นะครับ ต่อไปก็Sound Grounder นะครับ ตัวนี้เราใช้เป็น A
ที่บอกว่าชอบนั้นไม่เคยจะแกล้งกันเธอนั้นคงคิดว่าฉันน่ะแสร้งทำจากเธอไป today I go แต่ทำไมตอบฉันรู้สึกว่า sad จังเจ็บไปไว้อยู่ในแก้วทำยังไงคงไม่แคล้วรู้ตัวอีกทีหัวใจก็เพ้อถึงเธอซะแล้ว
นี่นะครับ แล้วก็มา Sound Grounder อีกอันหนึ่ง อันนี้ก็ปรับ C นะครับ ปรับ
ที่บอกว่าชอบนั้นไม่เคยจะแกล้งกันเธอนั้นคงคิดว่าฉันน่ะแสร้งทำจากเธอไป today I go แต่ทำไมตอบฉันรู้สึกว่า sad จังเจ็บไปไว้อยู่ในแก้วทำยังไงคงไม่แคล้ว
ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปก็ reverb นะ
ที่บอกว่าชอบนั้นไม่เคยจะแกล้งกันเธอนั้นคงคิดว่าฉัน
เสียงจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ให้เราอันนี้มานี่นะครับ นี่ ตอนแรกมันจะเป็นแบบนี่แบบนะเนี่ยตอนแรกมันจะเป็นนี่นะครับ ให้เรากดมาสองที แล้วก็ฟัง
ที่บอกว่าชอบนั้นไม่เคยจะแกล้งกันเธอนั้นคงคิดว่าฉันน่ะ
แล้วก็ปรับอันนี้
ที่บอกว่าชอบนั้นไม่เคยจะแกล้งกันเธอนั้นคงคิดว่าฉันน่ะแสร้งทำจากเธอไป today I go แต่ทำไมตอบฉันรู้สึกว่า sad จังเจ็บไปไว้อยู่ในแก้วทำยังไงคงไม่แคล้วรู้ตัวอีกทีหัวใจก็เพ้อถึงเธอซะแล้ว
อย่าให้ reverb เราหนาเกินครับ เราก็ปรับตามใจเราเลย นี่นะ
ที่บอกว่าชอบนั้นไม่เคย
ส่วนไมค์ใครที่มี noise นะ ไมค์ใครแบบ noise เยอะหน่อยก็ใช้ตัว limiter กด noise gate แล้วก็ปรับตรงนี้
ที่บอกว่าชอบนั้นไม่เคยจะแกล้งกันเธอนั้นคงคิดว่าฉันน่ะแสร้งทำจากเธอไป today I go แต่ทำไมตอบฉันรู้สึกว่า sad จังเจ็บไปไว้อยู่ในแก้วทำยังไงคงไม่แคล้วรู้ตัวอีกทีหัวใจก็เพ้อถึงเธอซะแล้วที่
นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ถ้าใครอยากได้พวก delay อะไรเงี้ย ให้เสียงมันดูมีมิตินะ
ที่บอกว่าที่บอกว่าที่บอก
แล้วก็ปรับพวกนี้นะ
ที่บอกว่าชอบไม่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 ชอบ
ลองฟังปรับดูนะครับ
ที่บอกว่าชอบว่าชอบนะที่บอกว่าชอบนะไม่เคยจะแกล้งกันเธอนั้นคงคิดว่า
แล้วก็ปรับอันนี้ให้เหลือนิดเดียวนะครับ
ที่บอกว่าชอบนะไม่เคยจะแกล้งกันเธอนั้นคงคิดว่าฉันน่ะแสร้งทำจากเธอไป today I go แต่ทำไมตอบฉันรู้สึกว่า sad จังเจ็บไปไว้อยู่ในแก้วทำยังไงคงไม่แคล้วรู้ตัวอีกทีหัวใจก็เพ้อถึงเธอซะแล้วที่บอก
นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ใส่ตัวนี้นะครับ คอรัส
ที่บอกว่าชอบนะไม่เคยจะแกล้งกัน
แล้วก็ปรับให้เหลือประมาณนี้
ที่บอกว่าชอบนะไม่เคยจะแกล้งกันเธอนั้นคงคิดว่าฉันน่ะแสร้งทำจากเธอไป today I go แต่ทำไมตอบฉันรู้สึกว่า sad จังเจ็บไปไว้อยู่ในแก้วทำยังไงคงไม่แคล้วรู้ตัวอีกทีหัวใจก็เพ้อถึงเธอซะแล้วที่บอกว่าชอบนะไม่เคยจะแกล้งกันเธอนั้นคงคิดว่าฉันน่ะแสร้งทำ
แล้วก็ดูนี่นะครับ ตอนยังไม่ MIX
ที่บอกว่าชอบนะไม่เคยจะแกล้งกันเธอนั้นคงคิดว่าฉันน่ะแสร้งทำจากเธอไป today I go แต่ทำไมตอบฉันรู้สึกว่า sad จังเจ็บไปไว้อยู่ในแก้วทำยังไงคงไม่แคล้วรู้ตัวอีกทีหัวใจก็เพ้อถึงเธอซะแล้ว
นี่ครับ
ที่บอกว่าชอบนั้นไม่เคยจะแกล้งกันเธอนั้นคงคิดว่าฉันน่ะแสงทองถ้าเธอไป today I go แต่ทำไมตอบฉันรู้สึกว่าแสจังเสพเป็นไว้อยู่ในแก้วทำยังไงคงไม่แคล้วรู้ตัวอีกทีหัวใจก็เพ้อถึงเธอซะแล้วที่บอก
นี่นะครับก็จะเป็นวิธีการ mix แบบคร่าวๆนะครับ ก็ผมมี VIP ของผมนะครับ ใครที่ แบบขี้เกียจ mix เองอะไรเงี้ย ผม มีพวกนี้ให้นะครับ คือ VIP 250 บาท แล้วก็ VIP 500 บาท ก็สามารถ มาซื้อได้นะครับ ก็มี preset เยอะเลย
ชอบกันมาให้หมดเดี๋ยวกูจะทำที่ตัวอ่ะ หรือว่าไม่ใช่หรือว่าเธอเองไม่คิดแบบนั้น ไม่มีวันไหนที่ฉันไม่รักเธอ
มีหลายแนวหลายตัวเลยครับ
จะเอาจริงๆไอ้เรื่อง อยู่ก่อนไหม เธอก็รู้ว่าเขาไม่รักเธอ
ก็ VIP ก็ จะมีนี่นะ Auto-Tune Pro โปรแกรม FL เวอร์ชันล่าสุด Preset ยังตา Baby Boat 99 2K Lo-Fi แล้วมีอีกเยอะเลยครับ มีเยอะกว่านี้แน่นอน แล้วก็ 500 บาทได้ทั้งโปรเจกต์นะครับ แถมฟีดฟรี ทั้งแต่งเพลงและ cover ปรึกษาปัญหาได้เสมอ นี่นะครับ ก็ มีเยอะครับ มีเยอะกว่านี้แน่นอน นี่ก็เข้ามาดูได้
คอ รูปคู่ของเขาเธอไม่ทิ้งเหมือนว่าทุกอย่างฉันอยู่ตรงกลาง yeah เหมือนว่าเป็นกลางไม่ต้องการ
นี่นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วก็คอมเมนต์นะครับ ก็เข้ามาซื้อได้ 250 บาทครับ คุ้มๆ แล้วก็มีแจกด้วยนะครับ แจก preset นี่นะ มีกดใจให้ครบเดี๋ยวผมเอามาแจก ขอบคุณครับ